บอกว่าถ้าหน้าคนจะไม่ได้ อะไร ไม่ทองม้วนมีอะไร อะไรครับนะหนูกินแอบกินข้าวสารเหรอเมื่อกี้กินข้าวสารแม่ หนูไม่ใช่ไก่นะหนูเป็นแมว หนูกินข้าวสาร กินข้าวสารเหรอเมื่อกี้ แล้วหนูกินข้าวสารแม่เหรอ น้องทองม้วนกินข้าวสารเหรอแม่จะไปตักบาตรเทโวพรุ่งนี้ ไม่มีอะไรให้กินหรอก ตักบาตรเทโวกันครับ อะไร หิวเหรอ หิวเหรออาหารตัวเองก็มีกินอาหารคนเยอะขนร่วง มองหน้า แม่พาไปตักบาตรเทโวพรุ่งนี้ตักบาตรเทโวกันไหม ฮะ มีอะไรหรอก เสียงเสียงเจ๊จ้าอะไร ตักบาตรเทโวกับแม่ไหม ทำไมง่วงเหรอ นี่นี่ หมอที่ภาคต่อไปเลย หมออะไรนะหมออะไรนะ
ประเดิมเลยเรา อย่างนั้นแหละ ใกล้ๆ จองไปแล้วก็ คนแก่เริ่มมากันละ คนเริ่มมาแล้ว
โดยทั่ว เนื่องจากมีความชรากันเยอะคือ
คนทยอยมา
<laughs> เป็นมีพระอินทร์มีความแก่เขาบอก
พาลูกชายมาใส่บาตร
เอาอันเดียว ส่งไว้อันนึงเนาะงั้นนะ
<laughs> กินได้ จงไว้อันนึงได้
จงไว้เนาะ ครับ
ถือเลยให้เขาถือเลย ก็คือตักบาตรเทโว หลังวันออกพรรษา1วัน โอ้นางฟ้ากำลังแต่งตัวกันอยู่ นางฟ้าเยอะแยะเลยทีเดียว ตัวนั้นเป็นคนเก่า ตอนนี้คนทยอยมาเยอะแล้วนะนี่เต็มโต๊ะหมดแล้ว
ตอนนี้ยังรอความพร้อมเพรียงสักครู่ตอนนี้
ลูกหลาน มาตักบาตรเทโวกันจ้า พิธียังไม่เริ่มเลย แดดส่องมาแล้วไปหลบแดดกันข้างใน
ยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอาภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอาภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขยับมาอีกขยับมา ขยับมานี่เลยขยับมาใกล้ๆพี่เลย
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุครับอันดับต่อนนี้ไปก็จะได้ถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเอตานิมยังพันเต ตันตุลานิสะปริวาลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนทยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆเอตานิตันตุลานิสะปริวาลานิปฏิคันหาตุ คัมหาตังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดชั่วกาลและนานเทอญ
สาธุ วาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวาจันโตสัพพะโล โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโกภวะอภิวาทนาสิริสาเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ครับกราบพระพร้อมกันอีกครั้งครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
น้อยใส่เสร็จแล้ว แม่น้อยใส่เสร็จแล้ว คือใส่รวดเดียวไง เสร็จเลย จ้าป้าจ้าสวัสดีจ้าอย่าให้ลมอีกนะไม่ได้ท้อบ้างไง นู่น เผ็ดแบบใส่อะไรไม่ทันเลย เพราะว่ารอบเดียวไง ใส่อะไรไม่ทันเลย ทุกทีใส่สองรอบไงใส่ข้าว ปีนี้ใส่รอบเดียวเลยแม่น้อยใส่อะไรไม่ทันเลย คือให้รอบเดียวเสร็จ
พอ กินแล้วก็มา ออกมาเลยที่หลังก็เลยแก มาก่อนที่หลังเลย เอานอนอยู่วัด
อ๋อนอนอยู่วัด
วัดภาษาจีนไปลงทานก๋วยจั๊บ
ไหน
วัดภาษาจีน
ไหนไหน
ขอเขาไปลงทานก๋วยจั๊บเด็ก
วันนี้นะ
4 โมงเช้าเนี่ย
โอ้โห
มันกี่โมงแล้วอ่ะ
2:41
อ๋อยังทันอยู่เขาบอกไปไล่เขาไปเขาเลี้ยงมาแล้วไม่ยากไม่ยากทานก๋วยจั๊บ
อ่ะเขามีแล้วเหรอคะ
มีแล้วบอกวันนี้เด็ก
วันนี้เลยเหรอ
ของทหาร
อ๋อ
เดี๋ยวบอกลอตเตอรี่ไปขายกัน
ภาษาจีน
ไปขายลอตเตอรี่ไปขายกัน
ไปให้แก่เรื่องเพนแก่
โอ้โหอย่าไปแย่งท่านรองฉันนะชาติมือชาติหัวหัวหัว
เอาไว้ห่อต้มกินแล้วโตเซ็ตเอาเลย กินอะไรก็
ห้องทำไม
ของหมออะไรสี่ห้าหลังจะกินอะไรสี่ห้า
ห้าหกห้องรถเลยแหละเอาตังค์ลงเอาผู้ใหญ่ไปเลย ถ้าไปคัดขนมเขาช่วยไปทำไมไปทำไม
เสร็จแล้วจ้า
หนักค่ะ